ครับก็สืบเนื่องจากทางทางเทศบาลตำบลบางสีนะครับซึ่งได้รับงบประมาณยุทธศาสตร์ จังหวัดพังงาในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในการปรับภูมิทัศน์นะครับคลองสังเหน่ห์นะครับลิตเติ้ลอเมซอนนะครับซึ่งเป็นจำนวนเงินห้าล้านสี่แสนบาท นะครับแต่ว่าเนื่องระหว่างการช่วงนี้อยู่ระหว่างช่วงของการดำเนินโครงการนะครับซึ่งมีภาคประชาชนนะครับบางส่วนซึ่งไม่มีมีความเข้าใจไม่มีความนะต้องการรับทราบในรายละเอียดต่างๆของโครงการนะครับในเรื่องของการดำเนินการโครงการต่างๆนะครับวันนี้ผมก็เลยได้จัดการเปิดเวทีนะครับในการปรับความเข้าใจในการชี้แจงนะครับในการนะครับปรับทัศนคตินะครับให้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและก็ชี้แจงรายละเอียดทุกอย่างทั้งหมดของโครงการนะครับซึ่งในการชี้แจงวันนี้ก็ได้รับนะครับความร่วมไม้ร่วมมือจากภาคประชาชนหลายๆภาคทุกๆหลายๆภาคส่วนนะครับมาร่วมในในวันนี้แล้วก็การชี้แจงทั้งหมดก็ได้สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ แล้วก็ภาคประชาชนก็เข้าใจโครงการต่างๆได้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 เป็นที่เรียบร้อยครับ นะครับในส่วนของโครงการปรับภูมิทัศน์คลองสังเหน่ห์ก็นะครับก็จริงๆก็ได้รับการการการสนับสนุนจากท่านนายอำเภอตะกั่วป่านะครับซึ่งสองงบประมาณจากท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ในโครงการก็ในการปรับเปลี่ยนอาคารเดิมๆซึ่งมีอยู่แล้วนะครับซึ่งมีสภาพค่อนข้างจะเก่านะครับก็ได้รับการรื้อออกและก็ดำเนินการก่อสร้างใหม่ทั้งหมด แล้วก็ในการส่วนเพิ่มเติมก็มีการก่อสร้างในส่วนของเส้นทางศึกษาธรรมชาติก็คือวอล์กเวย์นะครับเพื่อเป็นการให้สามารถให้เยาวชนน้องๆเยาวชนตามโรงเรียนต่างๆได้มาสามารถใช้นะครับเพื่อในการศึกษานะครับในเรื่องของของระบบนิเวศนะครับเพื่อเป็นการปลูกฝังเยาวชนให้รู้จักสำนึกและหวงแหนธรรมชาติครับ ครับในส่วนของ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 การการชี้แจงและก็การนำเสนอของภาคประชาชนวันนี้ก็ก็มีหลายๆส่วนในส่วนของที่เทศบาลบกพร่อง นะครับก็คงจะเอารายละเอียดและก็เอาข้อชี้แนะต่างๆมาในการปรับปรุงแก้ไขในการดำเนินการโครงการต่อๆไป นะครับในส่วนของของการการเกี่ยวกับอาคารก่อสร้างซึ่งภาคประชาชนเป็นห่วงในเรื่องของ คอนกรีตที่กลัวภาคกลัวนักท่องเที่ยวจะจะจะเห็นเป็นเป็นคอนกรีตในในในการต่อยอดโดยการตั้งงบประมาณสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในการเพิ่มในการปลูกนะครับต้นไม้ต่างๆเพื่อให้ปลดให้ปกปิดในส่วนของที่เป็นงานงานก่อสร้างทั้งหมดครับ
มันกินอะไรอะคะ มันมากินอะไร หัวอยู่ตรงนี้ ลูกหางหัว
ภาคสองบ้านนู่นไง ฮะ มา ฮะ วูดดี้
งานเลย